ผู้ใหญ่เป็นส่วนตัว เตรียมมาพร้อมเลยครับเนี่ยทุกท่าน
อ้าวผู้ใหญ่เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ ขัดสำล้อแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่รอแป๊บนึง
ชัดมากชัดมาก
อุ้ย
อุ้ย มันไมค์กับลำโพงอยู่ใกล้กันครับ ครับ
เออออก อ่า โลโลโล
อ่าแค่นั้นแหละพอแล้ว
อ่าได้อยู่นะลองดู โลโลหนึ่งสองสามสี่โอเค อ่ะ
ภาพเบอร์ครับ
ออกนะออกอยู่ไหนลองดู
One two one two
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับโอเคใช้ได้นะดังไปไหมครับ
test test
ดังไปไหมไม่ดังนะ หรือว่าถ้าทุกท่านคิดว่าดังไปก็ถอยอีกสักคนละฟุตหนึ่งก็ยังพอได้นะ นะฮะ
อ่ามาแล้ว
อันนี้คุณหมอมีคนเดียวสี่ตัวเลยเหรอ
อันนี้ของต้นทางครับถือให้ครับ
โอ้ ขอตกใจแม่เจ้าคนเดียวมีสี่ตัวสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่จะรอแป๊บเนาะอ่าโอเค
พ่อพ่อรอที่บ้านผมก็ได้พ่อ
ผมจะขออนุญาตตั้งตนเป็นผู้ใหญ่บ้านโซเชียล
รอที่บ้านผม
ในเมื่อมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านกกอก ผมขอตั้งตนเป็นผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์โซเชียล สถาปนาตัวเองซะเลยนะ ทุกท่านครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ผมได้เดินทางขึ้นมาหลังจากไปทำงานขอนแก่น แล้วก็วันนี้ทางพี่มุนีเองเนี่ย ก็มีเรื่องสองเรื่องนะครับนอกจากเรื่องที่จะมาโปรโมทเรื่องของรีอาด้วย นะครับวันนี้พี่มุนีเองก็จะมีข่าวดีข่าวมงคลมา มาบอกทุกท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้พี่มุนีพูดถึงเรื่องธุระส่วนตัวก่อน ว่าวันนี้ที่มาจุดประสงค์อีกอีกอันหนึ่งคืออะไร นะครับอ่ะโอเคเลยครับอ่ะเชิญพี่มุนีบอกบอกข่าวตัวเองก่อน
ครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับ YouTube ทุกท่านและบรรดา เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับรวมไปถึงนะครับผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็นะครับสำหรับคนที่มาแล้วก็นะครับฟัง ที่จริงแล้วนะครับทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเคยเกริ่นเอาไว้ว่าครบนะครับแสนทรัพย์ นะครับผมก็จะนะครับมาบวงสรวงนะครับองค์ปู่นะครับนำใบสี นะครับขึ้นมาบวงสรวงนะครับทำพิธีนะครับเบิกบัลลังก์นะครับปู่ปริจิตะ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับพอดีผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็ เอ่อให้ผมเนี่ย นะครับบวช นะครับผมก็เลยมานั่งคิดดูก่อนหลายนะครับหลายวันอยู่ นะครับก็เลยคิดว่าเออ นะครับ ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่มงคลและอย่างหนึ่งก็เป็นประเพณีโบราณด้วยนะครับก็ บวชให้กับนะครับพระครูโหราพราหมณ์นะครับแล้วก็ ถือโอกาสนะครับ เป็นบุญกุศลนะครับที่จะนำนะครับปู่ปริจิตตะเนี่ยนะครับครั้ง ครั้งแรกเนี่ยผมมาปุ๊บตูมเนี่ยก็คือเบิกธรณีนะครับทุกคนคงจำได้ใช่ไหมฮะและก็ตั้งแต่นั้นมาปุ๊บตูมทุกอย่างก็จบลงนะครับก็เงียบนะครับไอการต้องธรณีสารก็ไม่มี นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะมาบวงสรวงแต่ทีนี้เนี่ยยอดทรัพย์เนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งแสนนะครับมันไม่ทันถ้าเรียกง่ายๆมันไม่ทันเพราะว่าผู้ใหญ่ให้บวชนะครับแล้วก็บวชพระอารามหลวงด้วย นะครับผมก็เลยคิดว่าหนึ่งประโยชน์นะครับประโยชน์ที่ได้ หนึ่งการบวชครั้งนี้นะครับผมก็ได้ทำพิธีกรรมหนึ่งนะครับเป็นพิธีกรรมโบราณที่สมัยก่อนเนี่ยเวลานาคจะบวชเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องรางวัตถุมงคลใส่ไว้ในบาตรถูกไหมอ่าเพื่อนำเข้าโบสถ์ สำหรับคนที่ดวงตกอ่าดวงไม่ดีนะครับโดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานนะครับก็เลยถือจุดตรงเนี้ย นะครับมาเก็บรายชื่อนะครับลุงพลป้าแตนและครอบครัวแล้วก็พี่น้องชาวบ้านกกอกด้วย นะครับเพื่อจะเอาเข้าสู่นะครับพระอุโบสถในวันที่ปู่บวชเป็นพระภิกษุ นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บตูมนะครับข้อที่สองก็คือเมื่อบวชเสร็จปุ๊บก็จะมาทำพิธีการครับบวงสรวงนะครับนะบวงสรวงขั้นต้นคือเขาเรียกว่าเบิกบัลลังก์นาคราชก็คือนะครับเชิญปู่ขึ้นมาแล้วมีทางเดินแล้วเปิดแล้ว สองก็ต้องเชิญเข้าสู่แท่นบัลลังก์ ก็คือที่นั่งนะครับที่ประทับนะครับตามโบราณต้องไปทีละขั้นตอนก็เลยถือโอกาสนี้ นะครับในการทำอะไรที่มันเป็นกุศลนะครับทีเดียวเลย นะครับเพื่อจะได้รวบลัด นะครับก็ตั้งใจไว้นะครับหนึ่งพรรษา นะครับหนึ่งพรรษานะครับบางคน
บวชวันไหนวันไหน
ครับผมวัดสนมราวฮะ
ไม่บวชวันวันไหน
อ๋อบวชวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมนะครับ
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้
ใช่ครับเดือนนี้ฮะ
วัดสนมลาวอำเภอหนองแค
ครับผม ครับผม
จังหวัดสระบุรี
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่
อุปชาจารย์ท่านก็น่าจะเป็นท่านเจ้าคณะอำเภอ
ครับผมเจ้าคณะอำเภอ
พระอาจารย์อาจารย์แก้วถ้าผมจำไม่ผิด
ครับใช่ใช่ครับพระอาจารย์แก้ว
พระครูพระครูแก้วนะครับผมถามมา ทีนี้ก็อยากจะฉวยฉวยโอกาสหรือถือโอกาสไปเลยว่าวันนี้ ให้มันได้สองต่อ นอกจากมา รีวิวเรื่องรีอาแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการมาอยากจะมาขอขมากรรม
ครับ
เพราะว่าคนเราจะไปบวชเนี่ย ถ้ามันมีอะไรติดค้างกับคนอื่นเนี่ย การบวชมันจะไม่ค่อยบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โบราณก็ถึงบอกว่าให้มาขอขมากรรมอโหสิกรรมก่อนไปบวช
ใช่ครับ
ผมก็เลยอยากให้พี่มุนีเนี่ย ได้มีการขอขมากรรมผ่านทาง YouTube เนี่ยครับทุกช่อง อาจจะมีคนชอบคนไม่ชอบคนเกลียดคนอะไรก็ว่าไป เขาจะด่าเราอย่างไรจะไม่อนุโมกับเราก็ช่างเขา แต่เราจะมาขอขมากรรมเขา
ใช่ครับ
บางคนอาจจะไม่ชอบพี่พี่ขอขมากรรมเขาบอกจะแช่งกลับมาจะว่าอะไรกลับมาเราถือว่าเราสละตรงนี้แล้ว
ก็ สละครับ
เพราะนั้นวันนี้คนมาขอลาบวชเนี่ยเป็นถือเป็นกุศลถ้าท่านอโหสิกรรมด้วยเนี่ย ท่านก็ได้อานิสงส์ตามกันไป แต่ถ้าท่านสาปแช่งกลับมาใช้ความโมโหกลับมาด้วยความไม่ชอบเกลียดชัง ท่านก็รับกลับไป นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะให้พี่มุนีขอขมากรรมผ่านทาง
ครับ
นี่เลยครับ
ครับผม
ที่ที่
นะครับก็นะครับก็อย่างที่นะครับผมแจ้งนะครับให้ทราบแล้วนะครับว่าจะบวชนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ที่ผ่านช่องเนี้ย
นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มานะครับบ้านกกอก แล้วก็ขอนะครับ ขมาลากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับหรือด้วยใจก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเจตนาก็ดีทางอ้อมก็ดีนะครับหรือสิ่งที่คิดสิ่งที่เห็นหากนะครับมีนะครับกรรมใดนะครับที่เข้าไปล่วงนะครับในจิตใจของท่านหรือในสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้ท่านรู้สึกนะครับ จิตหม่นหมองนะครับปู่มหามุนีเนี่ยก็ขอนะครับกราบขอขมากรรมนะครับกับบรรดานะครับผู้ใหญ่นะครับทุกๆท่านและรวมไปถึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับรวมไปถึงนะครับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านเห็นนะครับในช่อง YouTube นะครับหรือสิ่งใดก็ขอให้นะครับขมากรรมให้กับปู่มหามุนีด้วยนะครับอ่านะครับอโหสิกรรมให้กับปู่มหามุนีด้วยนะครับ
อโหสิกรรม ทุกท่านต้องอโหสินะครับ อ่ะอโหสินะครับอโหสินะครับอโหสิ อโหสิครับอโหสิให้พูดคำว่าอโหสิ
อโหสิ อโหสิ
อโหสินะครับ
อโหสิ
ทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ก็พิมพ์คำว่าอโหสินะครับแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่โสสินะ
ไม่ไม่เอาครับนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
นะครับผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคิดบวก การบวชเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบก็เรื่องของท่าน แต่เป็นหน้าที่ของนาคหรือเป็นหน้าที่ของคนที่จะบวชเนี่ย ต้องมาขอขมากรรมท่านขออโหสิกรรมจากท่านนะครับ
ใช่
เมื่อทุกท่านเปล่งวาจาว่าอโหสิแล้วถือว่าท่านกับเขาไม่มีอะไรติดค้างกัน
อโหสิค่ะ
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติก่อนชาติไหนก็ช่าง นะครับไม่ว่าจะกายวาจาใจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะครับก็ถือว่าคนที่กล่าวคำว่าอโหสิกรรมแล้วก็ได้บุญกุศลร่วมกันไป
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องธุระธุระของพี่มุนีเรื่องที่หนึ่ง
อ่า
วันที่ยี่สิบหก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
วัดสนมลาว อำเภอหนองแค